สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เวลา บ่ายโมง02 นาทีนะเพื่อนๆนะ วันนี้เราจะไปที่ ศรีนครินทร์นะครับ ไปร้าน Ridenforce นะ เราว่าจะไปดูชุดอัปเกรดโช้คหน้าของ Yss นะครับ ได้เวลาอัปเกรดโช้คหน้าเราแล้ว ตอนนี้ รถเรา วิ่งมาแล้ว 47,223 กิโลเมตรนะครับ ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วครับ เป็น เราดูไว้จะเป็นตัวอัปเกรด แต่โช้คหน้านะครับ ไปดูว่าที่ร้านมีแบบไหนให้เลือกมีอะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่ แต่ว่าจะไปดูหมวกกันน็อกกับเสื้อการ์ดด้วยนะ ถ้าถูกใจก็ว่าจะจัดนะครับ ตอนนี้เราอยู่เส้นเกษตรนะ เลี้ยวไป มันเลี้ยวขวาปะหรือว่าตรง
ตรง
ตรงเหรอคะ
ที่เลี้ยว
โอ้ก็ไม่รู้อะค่ะ <laughs> ดีนะเนี่ยเมียมาด้วยเนี่ย ไม่งั้นนี่หลงทางวนๆอยู่แถวๆนี้แหละ <laughs> ตอนนี้เราอยู่เส้นศรีนครินทร์แล้วนะครับเพื่อนๆลงรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะ ตอนนี้ บ่ายโมง26ครับผม นี่รถไฟฟ้าสายสีเหลืองอยู่ข้างหลังเรานะในกระจกไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ ตอนนี้ บ่ายโมง40แล้วครับฝนตกแล้วครับเพื่อนๆปล่อยๆแล้ว ใกล้ถึงแล้วนะทุกคนอยู่ก่อนถึงไอ้อยู่เลยไอ้สะพานนี้มานะนี่ไงนี่ไง ถึงแล้วไปดูดีกว่า โอเคเพื่อนตอนนี้เรามาถึงร้านแล้วนะครับเราคุยกับพี่เขาเสร็จแล้วนะ นี่ครับมีของให้เลือกเลย นี่ครับพี่เขากำลังลงรายละเอียดอยู่ของเราใช้เป็นตัวนี้ครับโช้ค Yss อัปเกรดคิดนะครับ 4,900 แล้วก็เรา ใช้น้ำมันเป็น Öhlins นะครับ Öhlins เบอร์ 20 ครับเดี๋ยวรอพี่เขาจัดการให้นะ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ข้างบนครับพวก หมวกกันน็อกแล้วก็เสื้อการ์ดเดี๋ยวไปดูข้างบนกันครับ
เรามีนี่ไหมคะ
ของเยอะมากเพื่อนๆ นี่นะเรามองตัวนี้ไว้นะเปิดคางเรียวนะครับ แต่ว่าไม่มีสีที่โดนใจนะ เดี๋ยวค่อยไปดูครับ ไม่มีสีที่โดนใจเลย ของเยอะมากเลย นี่ของแต่งมีเกือบหมดนะหมวกกันน็อกเยอะมาก เสื้อการ์ดมีปี๊บมีถุงมืออะไรเยอะแยะครับ ถ้าใครสนใจก็มาลองดูได้ครับ เรามานั่งรอข้างบนนะเพื่อนๆนะ ของเราอยู่ ตรงนี้นะ ช่างกำลังจัดการให้อยู่น่าจะประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะ ที่นี่ดีนะมี Wi-Fi ด้วยนะครับนี่ มี Wi-Fi มีน้ำดื่ม ให้ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตด้วยนะนี่อยู่ข้างล่าง อันนั้นเราซื้อเองไหมเหรอ นะครับนั่งรอไปแล้วก็มีไอ้ติดๆนะไม่รู้เขาเรียกอะไรนะช่างที่เขาให้มาเวลาช่างเรียกมันจะดังนะ แล้วก็นั่งรอไปครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็อย่างนี้นี่น่าจะขึ้นอุทยานไปได้
<laughs> แล้วแต่คนชอบ โอเคเพื่อนๆตอนนี้เวลา 5:19 นะครับ เราออกจากร้าน Ridenforce เรียบร้อย จัดชุดอัปเกรดโชคหน้า ก็ ค่าใช้จ่ายทั้งหมด 5,900 นะเพื่อนๆนะ เฮ้ย 5,800 เลย ค่าใช้จ่ายทั้งหมด 5,800 บาทนะครับ ตอนนี้เลขไมล์ของเราที่ 47,250 นะเพื่อนๆ เดี๋ยว เราจะไป ถึงบ้านแล้วเราจะไปลงทะเบียนรับประกันโชคนะครับ เมื่อกี้ พนักงานที่ร้านเขาก็แนะนำให้เราแล้วนะ คือแนะนำดีอะว่าต้องลงทะเบียนอย่างนี้อย่างนี้ที่เหลือเราเป็นคนไปกรอกข้อมูลเองนะครับ เดี๋ยวเรา เดินทาง กลับกันแล้วเดี๋ยว ถ้ามีโอกาส คลิปหน้านะครับเดี๋ยว มีโอกาสใช้งาน รถไกลๆก่อน จะได้รู้ฟีลลิ่งของโช้คที่ทำมานะ คือตอนนี้มันยังแบบ เรายังใช้งานไม่เยอะนะก็เลย บอกไม่ได้บอกไม่ถูกแล้วกันอ่ะ ก็เลยบอกไม่ถูกนะว่ามันดีหรือไม่ดียังไงอาการมันเป็นยังไง ขอผมใช้ไปสักพักหนึ่งก่อนนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวทำคลิปแยกอีกต่างหาก ตอนนี้เวลา 5:59 นะเพื่อนๆนะ เราอยู่ถนนวิทยุนะครับ
นี่มาได้
ฮะ อ๋อสาทรใต้ <laughs> พูดผิด เราอยู่ถนนสาทรใต้นะครับเราจะไป ร้าน 320sp นะครับเดี๋ยวจะไปดูหมวกกันน็อกกับเสื้อการ์ดนิดนึงนะ ในเมืองรถติดมากเพื่อนเดี๋ยว ตัดไปตรงนู้นเลยนะ <laughs> ไม่รู้ตรงไหน เดี๋ยวถ่ายให้ชมนะครับพอถึงร้านนะ นี่เพื่อนๆน่าจะอยู่ซอยข้างหน้านี่มั้งใช่ไหม อ่าฮะ
ทำไมมันจะอยู่ทางซ้าย
โอเคค่ะ นี่ไง ซอยนี่อ่ะ
ในซอยเลย
นี่ ใช่ เนี่ยป้ายนะเพื่อนๆอยู่ในซอยนะ โอ้ เมื่อกี้เหลือบเห็นป้ายพอดีนะไม่งั้นมาไม่ถูกแน่เลยถึงแล้วจ้ะ เดี๋ยวไป หาที่จอดรถแล้วก็เลือกของกันจอดขวามือนี่ดีกว่า ชึบโอเคเดี๋ยวไปเลือกของกันค่ะ วันนี้เรามาดูเสื้อการ์ดนะเพื่อนนี่ได้เป็นนี้สีเขียวนะ สีเขียวตัวนี้นะครับนี่ ลด 30% จาก 2,900 เหลือ 2,030 ได้แล้วลองใส่แล้วเป็น XXL นะครับสีเขียว หมวกกันน็อกเราก็สีเขียวนะเลือกหมวกกันน็อกใหม่ด้วย ของเยอะมากเพื่อนๆ ที่ร้านกำลังไลฟ์สดอยู่ ของเยอะจริงตรงเนี้ย โอเคได้ของแล้ว นี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ลองเสียถูกใจเอาเลย เดี๋ยวเราไปดูหมวกกันน็อกดีกว่า โดนเสื้อการ์ดไปอีกโอ้ย โดนเสื้อการ์ดไปอีกตัว <laughs> เป็นรุ่นนี้นะเพื่อนๆนะนี่ราคาเซลล์ 2,500
หนูช่วย1,000
<laughs>
หนูช่วยออก1,000
ได้หมวกกันน็อกมา2ใบเพื่อนๆสีเขียวแล้วก็สีชมพูใบหนึ่ง เป็น2ใบนะของ LS2 นะครับเปิดคาง นี่สีชมพูอย่างสวย ที่ร้าน
แต่ขายดีนะ
รุ่นนี้ขายดีใช่ไหมครับ
ขายดีขายดี
อ๋อพี่ก็บอกขายดีนะรุ่นนี้นะ
ใกล้หมดแล้ว
หมดแล้วรีบๆเลยนะ
ใบละ
รีบๆเลยนะ
กี่ใบละ ของใหม่
ครับบอกของใหม่
อันนั้นยังไม่ได้ลอกยังไม่ได้ลอกแว่นออกให้นะ
อ้าวเหรอ
มา
อ้าวครับครับจัดการให้พี่เขาจัดการให้หมดนะ เราไปก็ใส่แค่อย่างเดียวใส่อย่างเดียว
ใช่
กล่องก็ไม่ได้เอากลับนะเพื่อน เนี่ยได้เสื้อการ์ดไป2ตัว
วิ่งส่งให้ข้างบนเลย อ่ะเดี๋ยว อ่ะกำลังเข้าไป
โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกลับแล้วของเยอะมาก